ว่า
ดวงอ่ะ
ให้เอยอะขับรถเข้าไปก่อนเดี๋ยว
เออ
อุ๊ย
เขาลงมาเปิด
อุ๊ยอุ๊ยตัวเอง อุ๊ย
ก็เลยนั่งรออยู่ในรถ ไม่มีคุณก้อยก็ไม่โทรเอยก็โทรไม่ได้เพราะไม่รู้
ตัวเองเขาชนไหมอ่ะ
ฮะ
ว่าคุณก้อยเขาสะดวกรับไหม
ไม่มอไซค์ไปชน
ตัวเองเดี๋ยว
รอจนเกือบ 10 นาทีไม่มีคนมาเปิดสักทีแฟนเอยก็เลยเปิดประตูรถเพื่อที่จะลงไปเรียกคนว่าเออถึงแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตัวเองหลบแล้วรถ มันจะชนพี่เขา ลงไปดูไหมอ่ะ
เดี๋ยวต้องจอดข้างทาง
อืม พอลงไป
เดี๋ยวรถจะชนเขา
พี่แจ็คบ้านมันล็อกจากด้านนอก
อืม
ล็อกแบบใส่แม่กุญแจของโซ่ แต่ในรูปไม่เห็นโซ่
ตัวเองต้องจอดขวาง
ไอ้ประตูเนี่ยนะ
พี่แจ็คซูมรูปใช่
ไว้อ่ะเออ
เออไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นโซ่ แต่ตาเปล่าเห็นว่าล็อกโซ่พี่แจ็คเอยกับแฟนเห็นว่าคล้องโซ่ใส่กุญแจ
อ๋อ
อืม
โทร
ทีนี้แฟนเอยก็เลยกำลังจะขึ้นรถเพื่อจะถามคุณก้อยอีกทีว่าคนขับรถมาหรือยัง
อ๋อ
กำลังจะก้าวกลับที่รถค่ะเสียงปั๊มน้ำดัง เสียงปั๊มน้ำดังขึ้นมาเลยแบบดัง 3-4 นาทีเลยพี่แจ๊คเหมือนคน
ไปชนมอไซค์
อุ้ยแดงหน้าเขาเป็นเลือด
อาบน้ำทำอะไรอยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
แสดงว่ามันต้องมี
อืม
สวัสดีค่ะเรียกรถ
คนอยู่ในบ้าน
อืม 100%
ฉุกเฉินค่ะ